สูงวัยที่หกล้มทุกวัน นี่ไม่ใช่เรื่องปกติ แต่เป็นสัญญาณอันตราย
ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ สูงวัยต้องยิ่งระมัดระวังการล้มอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะสูงวัยท่านไหนนะคะ ที่เดิมทีแล้วเนี่ยมีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง เพราะการล้มหนึ่งครั้งนะคะ ถ้ายิ่งแรงนะคะ ก็จะยิ่งเสี่ยงทำให้มีการบาดเจ็บได้มาก และยิ่งทำให้มีโอกาสติดเตียงได้มากขึ้นเท่านั้นเลยค่ะ แต่ข่าวดีนะคะ สูงวัยแต่ละท่านเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองอายุเยอะแล้วนะคะ ร่างกายจะยิ่งทรุดโทรมไปเรื่อยๆ ไม่เลยค่ะ เราสามารถที่จะฝึกเพิ่มความแข็งแรงได้นะคะ ตอนนี้ค่ะสุยมีกิจกรรมฟรีๆนะคะ ชื่อกิจกรรมชวนสูงวัยฟิตพิชิตอายุยืน ภายในกิจกรรมนี้นะคะสุยจะมาพาทุกท่านนะคะ ฝึกฝนร่างกายของตนเองนะคะ ให้แข็งแรงทรงตัวดีและไม่ล้มค่ะ ใครสนใจนะคะ ทักมาขอลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันในกิจกรรมนะคะ